ฟีเกมยังไม่เข้านะเน้นไหลไปก่อนเน้นไหลไปก่อนเออฟีเกมยังไม่เข้าก็เน้นไหลไปก่อนนะถ้าเกมมันไหลนอกดีอถ้าเกมมันไหลนอกดีฟีเกมฟีเกมก็ไม่ต้องมีหรอกนี่ไงเดี๋ยวพูดไปแล้วก็ไหลหน่อยก็ดีนะแต่ยยังไม่ไหลเลยเนี่ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิปิดหกปิดเกมมาปิดหกปิดเกมมาจังหวะนี้ผมขอฟีเกมปิดเกมมาปิดเกมไปหนึ่งทีปิดเกมแล้วต้องปิดเกมจังหวะนี้โอ้โหได้ฟีเกมนี่คือปิดเกมสวยๆไปหนึ่งทีฮะจังหวะคำเตือนไม่เก่งใจใคร ที่วิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้เช่นการเล่นแล้วหมดตูดเพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า18ปีก่อนรับชมด้วยที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้งจะดีที่สุด f o รดลิชรับสมสมิม โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมช่อง Adk Channel อีกแล้วเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็ขอซ้ำเกมเดิมหน่อยนะครับเกมมาจองเว2เนาะก็ยังเหมือนเดิมฮนะยังอยู่นอกสถานที่อยู่ยังไม่มีเอฟเฟกพงพัป้องป้เหมือนเดิมนะฮะก็ถ้าเกิดมันออกเงียบๆก็ต้องขอภัยมาณนะที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคมาอืมเริ่มเลยมาทุนแปดสิวอ่ะก็ต้องค้าความก่อนมีคนมาขอว่า เล่นแต่ทุนหลักร้อยหลัก200เล่นทุนแบบต่ากว่าแบบร้อยบ้างนะฮะก็ถ้าใครขยับเข้ามาเนาะแปดสิบเดี๋ยวจะลงไปเจ็ดสิบหกสิบลงไปเรื่อยๆนะครับเออแต่ว่าถ้าผมคิดไว้ก็คือต่ํากว่าห้าสิบก็มันก็เล่นไม่สนุกอ่ะเออหลายคนอาจจะเล่นได้นะต่ํากว่าห้าสิบบาทแต่ว่าเล่นคือทํคลิปทําอะไรลงเงี้ยมันมันไม่น่าดูเนาะต่ํากว่าห้าสิบโอเคครับไปเดียนสองก่อนแล้วก like erm ันเทโบไม่ต้องเปิดหรอกนะ เปิดเธอโบะถ้าเกิดสมมติมันเก้งขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะจบคลิปไว้นะฮะนี่ไงสี่สิบเอ็ดบาทเอ้ย,าอยลายเมื่อกี้สวยจังไงลายเมื่อกี้สวยจังไงโอเคเฮ้ลายเมื่อกี้สวยสวยสวยมากเลยสวยมากเลยไปต่อุอ๊สวยไหลโอ,อืม ลงอีกหน่อยโอเคครับผมโอเคนะมาดีไหลฟีเกมยังไม่เข้านะเน้นไหลไปก่อนเน้นไหลไปก่อนเออฟีเกมยังไม่เข้าก็เน้นไหลไปก่อนนะถ้าเกมมันไหลนอกดีอะถ้าเกมมันไหลนอกดีฟีเกมฟีเกมมไม่ต้องมีหรอกนี่ไงแต่พูดไปแล้วก็ไหลหน่อยก็ดีนะแต่ยังไม่ไหลเลยเนี่ยปึ๊บเฮ้ยล่วงมาหนึ่งตัวล่วงยังล่วงยังปึ๊บสวยงามครับผม มาฟีเกมเบ็ดเดี๋ยวนี้ผมจะพากระโดดเบ็ดอีกรอบนะคลิปที่แล้วรู้สึกว่าเราจะแบบกดเบ็ดบ้าคลั่งไปหน่อยนะคือแบบเบ็ดยีเบ็ดสอย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองแบบไปเบ็ดวันนี้ไปเบ็ทั่วๆไปคนธรรมดาเดินดินอย่างเรากดนี่แหละเออด,ดูดูมันทำดูมันทำดิ อ้ยอ่าเป็นอย่างนั้นเลยอย่าเป็นอย่างนั้นเลยอย่าเป็นอย่างนั้นเลยโอ,ยโอย้ได้ปว๋วได้เลยมั้งร้อยสิบเจ็ดได้เลยโอเค คมามาตอนท้ายมาท้ายเรื่องมาท้ายเรื่องสองเฮ้ยเบขสวย่าสองร้อยห้าสิบเป๊ะโอเคฮะเมื่อกี้เบ็สองได้มาร้อยยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ด้วยนะึ๊บแล้วเข้าแก๊ปพ,พอดีก็คือได้มา 250, สองร้อยห้าสิบเป๊ะไปเบ็สี่ฮะเบ็สี่ อืมองสองสอององสอาไองสององอองออองส น,นี่คับเป็นเบ็ดสี่แล้วนะฮะเมื่อกี้เบ็ดสองนะแล้วก็เบ็ดสี่พยายามขยับเบ็ดที่เล็กๆน้อยๆน,นะแบบเป็นแนวเป็นอะไรไปนี่ไงเข้าสี่แล้วผมจะพยายามแบบไม่รู้สิเป็นความที่แบบเป็นความเคยชินหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเกิดแบบเล่นเบ็ดคู่ก็จะเล่นเบ็ดคู่แต่แรกเลยถ้าเริ่มต้นสองก็จะไปสี่หกสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่วอนไหนมาเบ็ดขี้อย่างเงี้ยหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสิบอ่ะสิบเอ็ดยี่สิบสามสิบอะไรอเอะไม่รู้เป็นอะไรนะซึ่งคนอื่นก็ไม่เป็นอาการนะแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าไหนเนี่แบบเล่นเบ็ดเฮ้ยสวยดอกนี้ไหนมาเบ็ดคู่ต้องเบ็ดคู่ต่อไปนะเป็นสูตรเป็นสูตรเออเป็นสูตรแบบสูตรเตี่ยวอ่ะเออมันจะเป็นเสี่ยวเออนั่นกันแหละก็คือแบบถ้าเกิดมันมาเบ็ดคู่ก็ต้องไปเบ็ดคู่ต่อนะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเบ็ดลองก็เบ็ดเบ็ดไม่ใช่เบ็ดลองดิเบ็ดคู่ก็คือเบ็ดเบ็ดสองเบ็ดสี่อย่างงี้เออเบ็ดไอเบ็ดที่เบ็ดสามเบ็ดห้าอย่างงี้เออ ไหลยอยู่โอเคนี่โอ้โหแม่จำปาลาไหลแบบแม่จำปีสวยงามฮะไหลต่อจังหวะนี้แม่ไหลโกรดแล้วเนี่ยเออไปต่อฮะส้นห้าสายสองร้อยสี่สิบเก้าสิบหกบาทเก้าสิบเอ,อ็ดได้อยู่นะทำเล่นไปไม่เรื่องอยู่นี่ไงว้าวโอเคบาวไปก่อนบาลเพื่อเพิ่มโชคโอเคครับสวย นี่เฮ้ยได้อยู่ยี่สิบแปดยี่สิบสี่เนี่ยี่สิองมาอกหน่อยมากหน่อยหลายๆเกือบจะดีแล้วสักตัวก็ได้โอเคเฮ้ยยี่สิบสีเกมเอไม่ได้สตัวเราจะดีใจเข้าฟรีในฟรีบ้านมาแค่สตัวนี่หว่าโอเคสามร้อยยิบหนะเกือบดีอยู่เกือบดีอยู่ ก็ดีเลยแหละเอาจริงๆเห็นไหมเฮ้ยหกร้อยว่ะเหมือนรู้ว่าจะกดบิดรู้ว่าจะกดบิดหกบาทต่อไอ้บ้าเหมือนรู้อ่ะมันรู้อ่ะนี่ไงจังหวะเกมล็อกให้อย่างนี้แหละเพียงเลยสวยห้าสิบสี่บาทเพียงสวยเฮ้ย,ยมาอีกไหมมาอีกไหมเฮ้ย,ย,ยต้องได้แล้วต้องได้แล้ว ต้องได้แล้วจังหวะนี้เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเฮ้ยลายเต็มหน้าเต็มช่องลายเต็มหน้าเต็มช่องเมื่อกี้โคตรสวยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิเปิดหกปิดเกมมาเปิดหกปิดเกมมาจังหวะนี้ผมขอฟรีเกมปิดเกมมา ปิดเกมไปหนึ่งทีปิดเกมแล้วต้องปิดเกมจังหวะนี้โอ้โหได้ฟรีเกมนี่คือปิดเกมสวยๆไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ฟรีเกมหายไปแล้วครับท่านผู้ชมมีไหมีไหมมีไหมเฮ้ยนี่ไงร่วงลงมาช่องนี้เปียงโอเคครับโอ้โหเืยมาได้ทันเวลาพอดีมาดิครับมาดิครับโอเคขอปิดสวยๆครับขอปิดสวยๆมาดิมาดิปิดสวยๆนี่ เปี้ยงสวยไหลนี่แหละนี่แหละ,หละที่ต้องการไปต่อดีไปต่อดีสวยงามครับผมเปิดมาก็สองห้าสิบแดบาทแล้วอีกตั้งเก้ารอบกินเต็มจังหวะเนี้ยกินเต็มพุดเลยไม่มีการต่อครึ่งครบรูปครบลูกครึ่งพวบอะไรสักอยาก่างลวไม่มีจังหวะเนี้ยปิดเกมมาปิดเกมสวยๆมาแหลมไหลต่อ ิดเกมสวยๆมาจังหวะนี้เพียงมาอีก,กร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทครับผมอีกแปดรอบอหุ่นสองรอบแรกก็มาจะคุ้มแล้วสองรอบแรกมาก็จะคุ้มแล้วปึบป๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโคพักอัพดน่นปึง้งสวยปึง้งสวยไหลนี่ไงนี่ไงไหลนี่ไงไหลต่อนั่นแหละครับผมไม่ไหลอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเปรียงเปรียงเปรียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบอืมโอ้โห มันก็โอเคแหละได้คุ้มพอดีเยะแหละได้เกินเบ็ดแต่มันก็เยอะขึ้นกว่าน,นี้ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะแต่ก็โอเคนะมาคุณแปดสิบกว่าบาทได้มาจบพันห้านี่ก็กี่เท่าตัวเนี่ยไม่รู้ไม่ต้องไปนับมันฮนะโอเคครับชอบคลิปนี้ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้หน่อยนะครับถ้าเกิดมีเนื้อนะหาหรือว่าทาพูดอดไม่เหมาะสมก็พิจารณาเอาเองนะฮะโอเคครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมพูดอะไรยอย่างไร